ไปดูสิเขาแย่งอะไรกัน เป็น อ๋อเป็นเสื้อผ้านะครับ เขาก็ลุมกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือ ของอาจจะมาลดราคาในราคาที่มันถูกลงนะ อ๋อมีหลากหลายนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะ <coughs> โอ้ ฝั่งนี้รื้ออะไรกัน เป็นเสื้อมือสองนะครับ โอ้มีฝั่งโน้นด้วย ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเรียกให้คนดู โอ้มี มีคนเรียกด้วยนะฝั่งโน้นนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นบรรยากาศการ หรือการค้น เลือกซื้อสินค้าราคาถูกนะครับมือสอง นะครับ บรรยากาศคึกคัก วันนี้วันเสาร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเสื้อของเขาเองแหละเสื้อที่เขาเอามาโละๆออกขายนะครับอันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์มันไม่ดีแล้วเขามาขายในราคาที่มันถูกลงนะครับ <laughs> ฝั่งนู้นเรียกลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า <laughs> ผมก็จะพยายามให้ดูนะครับว่าตลาดเนี้ยตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีเนี่ยครับ เสื้อราคาห้าบาทสิบบาทนี่เยอะมาก อันนี้ก็เป็นโซนของสิบบาทเหมือนกันนะครับ เยอะพอๆกับตลาดปัฐวิกรณ์เลยนะคือเยอะมาก รู้สึกเขาจะมีเสื้อกระสอบขายในช่วงเช้าเลยนะ อันนี้จะเป็นเสื้อที่เขาคัดเกรดมาแล้วนะครับอาจจะซักมาแล้ว ตัวละสิบบาทนะครับ มันมีหลายโซนนะครับมีทั้งโซน ของเก่าโซนพระเครื่องนะ เดี๋ยววันนี้อาจจะเดินเฉียดๆพระเครื่องสักนิดนึงก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้เดินโซนที่เป็นเสื้อผ้าก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยได้มาเดินนะครับเนี่ย ตัวละร้อยนะครับ ตัวละสามห้า ถ้าดีหน่อยก็จะเป็นประมาณสามห้านะครับ ถ้าเกรดประมาณนี้ก็สิบบาทนะครับเนี่ย สิบบาทก็จะเป็นเสื้อแบบหลากหลายนะครับ เนี่ยสิบบาท สิบบาทนะครับ ถามว่ามัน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  มันมีไซส์ขนาดไหนบ้างมันผมว่ามัน ไซส์มันค่อนข้างจะเล็กสักนิดหนึ่งนะ เนี่ยเกงยีนเนี่ย เกงยีน สิบบาท เสื้อสิบบาท ตัวละสิบบาทนะครับฝักแถบนี้นะ นะครับหลังจากเดินมาจากฝั่งนี้นะ ก็จะเดินอ้อมๆไปฝั่งนี้นะครับเพราะว่าตรงกลางก็จะเป็นส่วนที่เป็นร้านขายอาหารนะครับ ของมือสองต่างๆก็จะอยู่ริมริมริมนะครับแล้วก็ ตรงกลางก็จะมีบ้างนะแต่ว่าก็จะปะปลายนะครับส่วนมากเป็นเสื้อผ้ามือสองตัวละสิบบาทตัวละห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ คนกำลังเยอะเลยนะเนี่ยของกินของอร่อยเยอะมากนะครับ ตลาดตลาดที่นี่ก็คือของกินครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็น อ่าของมือสองครึ่งหนึ่งเสื้อผ้ามือสองครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยอาหารการกินอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองตัวละสิบบาทยี่สิบบาทฝั่งฝั่งตรงกลางนะครับ ส่วนเป็นของที่มันเป็นของถมจริงๆที่แบกกับพื้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีหลายโซนนะโซนบางโซนก็จะโซนขึ้น อ่าบน ชั้นแบบนี้นะ แต่ส่วนมากก็จะแบกกับพื้นนะครับเป็นโอ้โอ้ขอโทษ เป็นสัญลักษณ์ของ อ่าตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ อันนี้เขาเรียกรูปอะไร เรียกมาฟิกนะครับ โอ้ขอโทษ อืม อ่าเฉพาะตรงตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันเป็น ของที่กลางเก่ากลางใหม่นะก็คือแบบมีชั้นวางนะครับ แต่ของอ่าที่แบกกับพื้นอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับวันนี้ก็จะเดินให้ทั่วๆนะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้ามือสองนะครับตัวละสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะ ราคาถูกสุดประมาณห้าบาทนะครับที่นี่ นะวันนี้รู้สึกจะตลาดคึกคักเป็นพิเศษนะ บรรยากาศดีเลยนะครับช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็ ฝนน่าจะไม่มีแล้วล่ะ ก็น่าจะเดินกันได้ยาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ประเภทเอ่อ สวิตชิ่งนะครับลำโพงรถยนต์ลำโพง แนว ดี ไอ วาย นะ ก็มีแทบทุกตลาดนะครับท่านผู้ชมผมนำเสนอไปหลายร้านนะ ประเภทลำโพง ดี ไอ วาย นะครับที่ใช้พวกแอมจิ๋วพวก เครื่องเสียงรถยนต์แอมรถยนต์นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเดินทะลุออกมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินอ้อมๆไปฝั่งโน้นนะครับ เพื่อที่จะไปตลาดที่มันแบกับพื้นตรงโน้นนะ แต่วันนี้เราเดินกันให้ทั่วๆแล้วกันนะ วันนี้มายาวๆเลยนะ นี่ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามือสอง รองเท้า โอ้ ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับส่วนที่เป็นส่วนที่ มีหลังคาแล้วก็มีชั้นวางนะ แต่ส่วนที่แบกกับพื้นก็จะอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <coughs> วันนี้เราเดินไหนๆก็เดินแล้วนะก็เดินให้ทั่วๆแล้วกันนะครับ นี่พวกแบกกับพื้นอย่างนี้ ร้อยเดียวนะกระเป๋า ใบละหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ห้าสิบบาทร้อยห้าสิบนะครับ พวกสัตว์เลี้ยงก็มีนะ พวกนกพวกกระรอกนะครับ เนี่ยเสื้อผ้าตัวละสิบบาทนะท่านผู้ชม ก็รับชมช่วงท้ายคลิปนะผมลงลงไว้อยู่นะครับ ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีก็จะมี วันพุธกับวันเสาร์นะท่านผู้ชม ถ้ามาเดินก็มาเดินได้นะครับอยากได้อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ผมว่าเยอะนะ เป็นแหล่งรวมของอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ก็ว่าได้ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นล้อ ท่อไอเสียนะครับ เนี่ย ส่วนต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์นะ เนี่ยเยอะเลยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลย นี่ มีล้อมีโครงล้อ
โคตรเปรี้ยวเลยนะมีนะ
โอ้โหนี่มันแหล่งรวมเลยดีกว่านะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันมีซอยซอยนี้ซอยหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเดินนะครับ เดี๋ยวเดินซอยนี้ก่อน เดินออกด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเดินซอยนี้อีกซอยหนึ่งสองสามซอย เดี๋ยวเดินซอยข้างนอกก่อนนะครับท่านผู้ชม อืมอันนี้มันเป็นเข็มขัด ทุกอย่างร้อยเดียวนะครับที่นี่ ขายร้อยเดียวนะ พวกเครื่องมือช่างต่างๆก็เยอะนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินสอบฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเดินฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งสุดท้ายนะครับ